สวัสดีค่ะ FC วันนี้เราก็มา ติดตามแนวทาง2ตัวท้ายรัฐบาลกัน สูตรที่ เข้า เราก็จะให้ FC ได้เห็นว่า สูตรก็คือสูตรนะคะ FC แต่ก็ หรือว่า มีโอกาสเข้าก็ เป็นโชคดี เข้ามา 7-8 งวดแล้ว แต่งวดนี้ก็ให้ FC พิจารณากัน อยาก หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ เผื่อโชคดีก่อนปีใหม่นะคะ เผื่อได้หมานได้เงินค่าน้ำมันรถกลับบ้านกัน ใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดกำลังใจกัน กดติดตามกันนะคะ ก่อนจะมาชมก็ดูคำเตือนก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะคะ FC ตอนนี้ก็ในช่วงเวลานี้ก็อากาศกำลัง เย็นสบาย ที่ไหนหนาวมั่งก็คอมเมนต์ ทักทายกันได้นะคะ เราก็จะให้ดู งวดที่แล้ว เราเข้าตัวกันนะคะ FC เราให้วงสอง ให้วง ตัวเด่นล่างสองนะคะ เราเข้าตัวกัน เราก็กันให้แค่ตัวเดียว FC เลข ล่างหรือบนเราจะไม่มีการ ต้องกลับนะคะถ้ากลับก็จะเขียนบอกกลับ นะคะ FC ถ้าชอบใจก็ จัดอย่างเลขไม่กี่ คู่เราก็ใช้ตัดเลขไม่น่าลงทุนออกได้นะคะ FC เอามาชม อันนี้เป็นโค้งสุดท้าย นะคะโค้งสุดท้ายก็เป็น เราก็ยังวงให้สองอยู่ดี นะคะ เราก็วงให้สองอยู่ดีก็เข้าตัวกันเหมือนเดิมนะคะ FC ตัวนี้ก็ น่าเสียดาย เราไปจับตัวเด่น พวกนี้หมดนะคะวงตรงนี้เรามาแต่ก็วงให้ตัวกัน มันก็ยังโอเคนะคะเอาวันนี้เราก็จะมา สูตร เดิมนี่แหละค่ะ อยากให้ FC ไปหยิบจับลอตเตอรี่ก่อน ออก91นะคะ งวดที่2 62 26นะคะ626ถ้าเราจับมาอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ FC 50เข้าแต่0นะคะ FC 63เข้า3นะคะ31เข้า3นะคะ งวดที่แล้ว เอางวดที่ผ่านมา ไม่ใช่ขึ้นที่ผ่านงวดที่58ออก58นะคะ FC 58ออก58แล้วก็มาดู งวด77แล้วก็ออก77ก็มีหลุดบ้างมีเข้าบ้างแต่ก็เข้าทุกตัวนะคะ FC แต่งวดนี้ ผ่านมา4งวด หลังนี้จะเข้า2ตัวหมดนะคะ61 87 3 37 73นะคะ22งวดนี้เราก็จะมี เหมือนเดิม เหมือนเดิมเราก็จะให้ FC ไปหยิบจับลอตเตอรี่นะคะ ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านเป็นแนวทางนะคะ16 ธค68 10ล่างนะคะ เราจะว่าเป็น10ล่างก็ได้นะคะ FC เราได้6กับ5หน่วย เลขไม่ชนกัน2 3 4นะคะ มา2 3 4ได้มาอย่างนี้แล้วเราก็จะมาจับคู่ ไอ้ถาก็จะเน้นให้ คือตัว เด่นนะคะ มาไม่มาไม่รู้นะคะ FC แต่เราก็จะมีหลายสูตร หลักหน่วยเรายังไม่ได้ทำนะคะ หลักหน่วย6ตัวเรายังไม่ทำที่เคยเข้ามาตลอดนะคะ อันนี้ก็สูตรพิเศษนี่ก็เข้ามาเหมือนกัน เราก็จับนะคะ ถ้าเราเด่น5แล้วก็จะนี้ก่อนเราจะจับ5ก่อน แล้วแต่แล้วก็เราจะเอาตัวกันก็เป็นเลข6นะคะ5 2 5 3 5 4นะคะ FC อันนี้เราก็ กันไว้นะคะ FC 62 63 64ลงให้ วันนี้ก็เป็นวันที่5วันที่5นะคะ FC ทค68ดูให้รวย789ตอนนี้เลขที่เรามามองดู แล้ว FC ชอบตัวไหน คอมเมนต์มาได้ อยู่ในนี้ต้องมีให้เห็นแน่นอนนะคะ เลข ไม่น่าลงทุนเราก็ ไว้ตัดกันโค้งสุดท้ายนะคะ FC ไว้โค้งสุดท้าย อันนี้ก็เป็น แนวทาง นะคะ คือความชอบส่วนตัว นะคะ FC ความชอบส่วนตัว แล้วแต่ FC จะ จัดนะคะ วงให้เม็ดเดียว นะคะ ถูกใจก็ นำไปหยิบลอตเตอรี่ได้หยิบจับลอตเตอรี่ได้นะคะ FC ไอ้กล้องมันรู้สึกมัวๆเป็นไง นะคะ FC เป็นแนวทางแค่ไปดูนะคะ แค่ไปดู คลิปหน้าเราก็จะ นำมาให้ FC อีก สูตรหน่วยล่างมาชน กับ10ล่าง เราก็จะมาชนดูว่า เลขไหนที่ จะ มีเปอร์เซ็นต์นะคะ มาแน่นอน ไปหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนนะคะ FC หวานๆนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ